สวัสดีค่ะในส่วนงานเลขาประจำสัปดาห์นี้นะคะ ว่ามีงานอะไรบ้างสำหรับงานแรกนะคะผ้าปูที่นอนนะคะพี่ก๊อฟตอนนี้ก็เหลือพี่ก๊อฟไปก็ไปปูแล้วก็โอเคนะคะ ตอนนี้ก็มีการสั่งผ้านวมเพิ่ม ซึ่งจูนรอขนาดผ้านวมกับพี่ก๊อฟอยู่ค่ะว่าขนาดเท่าไหร่ซึ่งพี่ก๊อฟจะวัดมาให้จูนแล้วก็สั่งเพิ่มอีก2ชุดนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวยังไงก็รอขนาดผ้านวมค่ะ แล้วก็รายการโอนจ่ายเรียบร้อยครบทุกรายการนะคะ แล้วก็ Project Charlie Angel ในสัปดาห์นี้จูนก็ทำตาม Request ต่างๆ อย่างเช่น Follow งานตามที่พี่ก๊อฟ Request มาก็โอเคค่ะ แล้วก็เรื่อง Samsung สีขาวโทรศัพท์ของ WeCare ไม่มีสายที่ไม่ได้รับเลยนะคะ แจ้งพี่หนึ่งให้รับทราบ แล้วก็เรื่องแบต ชาร์จเต็มเรียบร้อยแล้วค่ะในช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ ติดต่อเรื่องตั๋วเครื่องบินอันนี้ก็โฮไปนะคะ เพราะว่าพี่ก๊อฟจะมีการเลื่อนการเดินทาง เรื่องตัดสูทกางเกงนี้จูนไม่แน่ใจว่าพี่ก๊อฟต้องใช้งานกางเกงที่ต้องไปตัด2ตัววันไหนนะคะ ซึ่งจูนหาร้าน Designer Collection แล้วนะคะ ให้พี่ก๊อฟตามที่ ได้บอกไปแล้วนะคะ แล้วก็สั่งซื้อหนังสือ2เล่ม ตอนนี้ได้ล็อกถอสารมาแล้ว1เล่มเหลือ Net Idol 2014 ซึ่งตอนนี้ น่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้า น่าจะเป็นวันจันทร์ก็น่าจะได้ของแล้วนะคะไส้ปากกาฟิปสีน้ำเงินกลาง เดี๋ยวจูนไปหาซื้อให้นะคะ ตอนนี้อันนี้ก็ทัวร์ยุโรปก็เหมือนที่อย่างว่าพี่ก๊อฟเลื่อนออกไปก่อนอาจจะดูช่วงมกราปีหน้านะคะ อันนี้ แล้วก็ประกันภัยรถยนต์ SLK เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลือกเป็นประกัน3 plus นะคะ ก็คือ ก็ได้ทุนประกันอะไรตามรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ให้พี่กฤษไปไว้ในรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ซ่อมรถวีโต้ตอนนี้ตามรายการที่พี่ก๊อฟ list มาตามเมลนะคะ ซึ่งมีหลายรายการ อันนี้จูนก็ได้คุยกับพี่กฤษแล้วว่าจะเข้าไปซ่อมอะไรยังไงวันไหนนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คือได้นำไปขัดไฟหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เรื่องส่วนของงาน SHR นะคะ ก็มีการสัมภาษณ์ Supervisor ไป2คน TSR ไป4คนนะคะ ก็จบ งานประจำสัปดาห์นี้แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ